สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Draconia Saga นะครับ ตอนนี้เวลโลกก็เลเวลห้าสิบแล้วนะฮะ ล่าสุด รอปลดอีกทีหนึ่งวันที่ สิบห้า ครับ หลังตีห้าเช่นเคย วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องดาไค ดาไคก็คือตัวมังกรของเรานะ ถ้าช่วงเนี้ยเลเวลห้าสิบสำหรับคนที่มาถึงแคลปนี้แล้วอ่ะ มังกรอ่ะของเราอ่ะ มันจะมีห้าตัว ห้าตัวนี่ มังกรข้างล่างเนี่ยนะ ดาไค แต่ละตัวเราก็จะยัด ยัดมังกรที่อ่าเป็นความสามารถที่เราจำเป็นใส่เข้าไปได้ โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงดาไคตัวเนี้ย รวมถึงการอัญเชิญที่แบบ เฮ้ย เราพลาดอะไรไปหรือยัง ก็เลยคิดว่าควรทำอะไรสั้นๆที่เกี่ยวกับ รู้เมื่อกี้พลาดหรือยัง ก่อนอื่นเรื่องอัญเชิญ อัญเชิญเนี่ย แบ่งเป็นสอง part ก็คือ part อัญเชิญแบบศักดิ์สิทธิ์ก็คือเป็นมังกร อี เอ็กซ์ แล้วก็อัญเชิญแบบปกติมังกรทั่วไป ซึ่งมันจะมีการขอพรในที่นี้เห็นปะการขอพรเนี่ยมันจะรีทุกตีห้า แล้วมันก็จะมีมังกรที่แนะนำให้ แล้วก็มังกรที่เราจะสามารถขอพรแล้วมีโอกาสได้อะเออ เป็นการอธิษฐานของตัวเกมที่อาจจะแบบเพิ่มโอกาสหรือเปล่าไม่รู้อะไรเงี้ย เออ ก็จะมีการแนะนำว่าอันเนี้ยเหมาะกับอาชีพเรา มันก็จะขึ้นมาให้ว่าแนะนำ recommend เออ แล้วเราก็เลือกได้สองตัว ต่อวัน แล้วถ้าเกิดเราสุ่มแล้วได้มันมาขึ้นได้ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเคลียร์ทิ้งไป แล้วก็ต้องรอวันใหม่ แล้วก็มีระบบการอัญเชิญขั้นสูงอีก อัญเชิญขั้นสูงเนี่ยก็คือ เราอัญเชิญสี่ครั้ง โลละสิบนะ ต้องสิบนะ สมมติเราอัญเชิญไปสี่ สี่โล ก็คือสี่สิบตัวเนาะ อัญเชิญไปปุ๊บ และโลที่ห้า เราจะมีความสามารถในการบันทึก เก็บแบบ save roll นั้นๆไว้ เออ และ roll ไหนอ่ะ มัน มันเป็น roll ที่ดีที่สุดอ่ะ เราเลือกได้ ซึ่งมันจะให้เราสุ่มห้า roll เออ ประมาณนี้เรื่องการสุ่มของ เอ่อ อัญเชิญ ซึ่งน่าจะแบบเบลดน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้ว และเรามาดูตรงนี้ ตรงดาไค อ่า เราพูดถึงมังกรเนาะ อ่า เราเล่น ไอ้พวกนี้มัน มันคือธาตุปะ ผมก็ยังไม่ได้ อ่ะ ประเภท ประเภทเนี้ย อ่า เรียกเป็นสีแล้วกัน สีเหลือง แดง เขียว ฟ้า รุ้ง คือแต่ละประเภทเนี่ย มันก็จะมีแบบค่า status เนาะแล้วก็การติดตั้งจะเพิ่มค่าอะไรเป็นหลัก ไอ้ส่วนเนี้ยก็คือสำคัญกับสายอาชีพเรา มีค่า status พื้นฐาน รัศมีแสง อันนี้เป็นเลเวลสายใยที่จะเพิ่มค่า status ให้กับเราอีกทีนึง ค่า status เพิ่มเมื่อเรา ทำการอัปเกรด อ่า ประมาณนี้ ซึ่ง แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ถึงจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถึงจะเป็นมอนแบบเดียวกัน มันก็ให้ เอ่อเขาเรียกว่าธาตุเนาะ สีสีไม่ใช่ธาตุ ถึงจะเป็นมอนรูปร่างหน้าตาเดียวกันอะแต่มันก็คนละคนละธาตุคนคนละสี คนละประเภท อ่า อันนี้ เอ็ม เอ ที เค อันนี้ พี เอ ที เค เห็นปะ จุดนี้ ซึ่งมันเป็นตัวเหมือนกันก็จริง แต่มันคนละส่วนกัน อ่ะ ก็คือเราเข้าใจคร่าวๆแล้วว่าดาไคมังกรแต่ละตัวมันมีความสามารถมี สายใยที่ support กับอาชีพเราแตกต่างกัน และคือ แต่ละตัวมันจะมีไอ้รัศมีเมื่อกี้ก็คือสายใยอ่ะ มันจะมีบอกว่าตัวนี้ถ้าเราทำภารกิจของมันไปเท่านี้ มันก็จะปลดล็อก แต่สิ่งที่เราจะไม่เห็น ข้างในของมันก็คือ อ่าพวก stat กับประเภทอ่าประเภทของ ของมังกรอ่ะ อ่าเราดูอย่าง อ่ะมังกรตัวนี้ใช่ไหมเราจะรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเพิ่มพลังกระหน่ำยิง เพิ่มฐาน status นู่นนี่นั่น คือคือเราต้องถือไว้ก่อน ถือไอ้พวกเนี้ยไว้เป็นข้อมูล ก่อน แล้วไอ้ตัวที่เรายังไม่ได้เราก็จะไม่รู้ไงว่ามันตัวนั้นมันเหมาะไหมอะไรเงี้ย ไอ้พวกคำแนะนำเนี่ยของเซิร์ฟมันก็จะให้มาตาม ตามเนี้ย เออ ก็จะมี base ของ เอ็ม เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค ค่าสมดุล ก็คือมันจะมีเนี่ยเห็นปะมันมันอันนี้มันสำหรับ dancer อันนี้เป็นประเภท อี เอ็กซ์ อืม ซึ่งเราก็มาดูอาชีพเรานะว่า อาชีพเราเนี่ยมันมันไปในทางไหน อ่ะของผมนะ มันเป็น dancer เนาะ ผมก็เพิ่งเห็นนะ ผมบางทีแบบ interface มันก็งงๆแบบเรายังไม่ชิน มันก็จะมีส่วนที่แบบ แนะนำเออให้เราปรับส่วนไหนเพิ่มอะไรตรงไหน เห็นปะมันก็จะมีบอกว่าเอ้ย ตัวเรามันจะเก่งมันก็ต้องมีค่าคีใช่ไหมตัวคูณคี แล้วก็โอกาสคีก็คือคี damage เอ่อแล้วก็ critical ธรรมดา แล้วก็ ค่า เอ็ม เอ ที เค เรายังไม่มองเรื่องแบบ พี วี พี เนาะ อ่ามีพลังทะลวงก็คือน่าจะเป็นพวกเบรกอ่ะ อืม เอาไว้เบรกทำให้แบบบอสมันระเบิดอ่ะ พี วี อี ก็สู้กับ monster ทั่วไป สภาพแวดล้อม อืม ค่าการป้องกันก็จะเนี่ยมีต้าน พี วี อี Def เอช พี อะไรอย่างงี้เราก็ไปดูว่าไอ้ค่าพวกนี้มันได้จากอะไรบ้าง อ่ะ ดู ดูวิทนะฮะ วิทจะได้เลือดสี่ได้ต้านคิหนึ่ง อาร์ เอส แอล เอช พี หนึ่ง Def หนึ่ง ต้านคิหนึ่ง อ่ะ เซนก็จะเพิ่ม พี เอ ที เค คีดาเมจ อิน จะเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค คีดาเมจอ่ะ ตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าแดนเซอร์ตัวเราอ่ะมัน main INT INT เป็นหลัก โอเคเราก็ต้องใช้เนี่ยแหละ เอ็ม เอ ที เค ซึ่งมันพ่วงมากับ crit damage ก็คือมันต้องไปด้วยกัน ต่อไปคือเราเป็น support อะเนาะ support อะมันก็ต้องมีค่าป้องกันมีเลือด ประมาณนี้เราก็รู้แล้วว่าเราจะไปทาง way ไหน INT วิทหรือ อาร์ เอส แอล ผสมสารไปเพราะว่าของมันก็ไม่ได้หาง่ายๆเพราะเราสายฟรีอ่ะเออมันก็ต้องแบบ เก็บไปเก็บไปอ่ะหลักๆเราก็คือเป็น เอ็ม เอ ที เค อ่ะเราก็มาดูมังกร มังกรของเรา อืม โหซึ่งมันเยอะมันเยอะมากเราไล่จาก แสงก่อนนะ เอาเอาไอ้สีเหลืองนะ อ่ะตัวเนี้ย พี เอ ที เค ค่าพื้นฐานมันเป็นแบบ เอ่อเป็น P กับ M บวกเก้าสิบเก้าแล้วก็บวกวิท อ่า แล้วการเปิดใช้งานเพิ่มเติม stat ก็ประมาณนี้ อ่าแล้วก็อีกอันนึงเป็นแบบสมดุลสมดุลในที่นี้ก็ เป็นป้องกันเลือด แต่มันก็จะมีอะไรแฝงที่เป็นแบบไอ้ส่วนที่แบบเนี่ย เพิ่ม เอ็ม ที เค อะไรเงี้ยถ้าเราปลดเราน่าจะได้เลยเดี๋ยวลองป้อนข้าวโพดให้พ็อกลี่ อีกสามอันมันจะบวกเลยหรือเปล่าถ้ามันบวกเลยโดยที่เราไม่ต้องใส่ก็ ก็คือแค่ทำไอ้ตัวนี้ก็ได้ลอยๆฟรีๆอ่ะเดี๋ยวลอง อันนี้ test เลย สดๆเลย เฮ้ย มันอยู่ในร้านค้าใช่ไหม ข้าวโพด สาม หนึ่งสองสาม
มีอีกไหม
ไม่มีละของแพง
มีอีกไหม
ปึ๊บ เพิ่มมาเก้า เมื่อกี้เพิ่มมาเก้า ไม่รู้ว่าเพิ่มมาจากที่เรา ให้อาหารหรือเปล่าน่าจะเพิ่มมาจากที่เราให้อาหารนะ เพราะว่าให้อาหารน่ะมันก็จะเพิ่ม status ถูกไหม เมื่อกี้เพิ่มมาเก้าเราให้ไปสามที หนึ่งครั้งสาม point อ่ะ งั้นเรามาดูที่ดาไค เมื่อก่อนเออเมื่อกี้ อืมไอตัวนี้ มันปลดเห็นปะ สายใยมันปลดมา เป็นร้อยยี่สิบแล้วแต่ซึ่ง บี อาร์ เราไม่เพิ่ม แปลว่าเราต้องใส่ เราต้องใส่เข้าไปมันถึงจะเพิ่มค่าในตรงเนี้ยทั้งหมดมันจะเพิ่ม อ่ะงั้นเรามาดู ดาไคที่เราแบบใช้กันหลักๆก็เราก็จะเป็นตัวนี้ที่เป็น เอ็ม เอ ที เค กับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสมดุลค่าจะสมดุลเราก็เลือกใช้ให้ตรงกับอาชีพเรา ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้แบบ fix มันมากเพราะว่า มันยังกระจัดกระจายแบบไม่มีเวลาจัดการ ตอนนี้เราก็มาดูเวว่าเราจะไปทางไหนบ้างแล้วก็รู้แล้วว่า status ที่เราจะใช้ก็เป็น int ไอ เอส แอล diff เอช พี ประมาณนี้ ส่วนไอ้ข้อตรงเนี้ยการติดตั้งจะเพิ่ม พี เอ ที เค เป็นหลักอ่าลองดูนะ พี เอ ที เค เป็นหลักนะส่วนนี้นะ พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค นะ เอาอันนี้มาใส่เลยไม่มีค่าอื่นนะเอาแค่ค่านี้เพียวๆเลยนะ เริ่มจากถอดตัวนี้มาก่อน อ่า M เก้าสองสามห้า อ่าผิดอัน เก้าสองสามห้า เห็นปะ มันเพิ่มมา เก้าสองสามห้าเพิ่มมาร้อยเก้าสิบกว่า อ่าปุ๊บ อ่ะร้อยเก้าสิบแปดก็ตรงเลยตรงประมาณนี้เลย ปุ๊บ ก็คือมันก็จะได้ค่า status พวกนี้มาถูกไหม ซึ่งบางทีเรามีตัวที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราอยาก boost damage เราก็หาตัวที่มันเพิ่มค่าในส่วน ในส่วนเนี้ยสายใย เพิ่มตัวค่า status สมดุลที่มันแบบ ที่เราเกี่ยวข้องกับเราอ่ะ เออไม่ใช่ว่า มันเป็นค่า status สมดุลแล้วมันเป็น strength เอส ที อาร์ อย่างเงี้ยแล้วก็มายัดเออแต่เราก็ต้อง ถัวไปอ่ะไอ้ตรงสายใยมันอาจจะจะ work ก็ได้หรือว่าค่า status เพิ่มเนี่ยมันอาจจะดีก็ได้ เออเราเราต้องดูตรงนี้ซึ่งดูดิมังกรเรามีห้าตัวและตัวหนึ่งยัดได้เท่าไหร่เนี่ยห้า หก เออยัดได้ห้าหกตัว มังกรหลักเรามีแบบห้าช่องใช่ไหมตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยแล้วเรายัดเข้าไปได้อีกห้าหกตัวแล้วก็เลือก เลือกเอาว่า เอาตัวไหนที่แบบ จำเป็นกับค่า status เราเป็นหลักเดี๋ยวแทนที่ก่อน เดี๋ยวงงไม่ใช่เราต้องจัดไว้ก่อนปุ๊บ และอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือไอไอแสง เนี่ย เรียกว่าฟอนไลท์เรียกว่าเซตมังกรที่มันแบบเข้าเซตกันอะ เออก็คือมันต้องการ สีแดงสามสีฟ้าสองใช่ไหมมันก็จะปลดในส่วนนี้ เห็นปะเออ เนี่ยมันก็จะได้ส่วนนี้ไปถ้าเกิดมันดีขึ้นมันก็น่าจะปรับเรื่อยๆในส่วนนี้นะ อ่า ส่วนไอออนัสเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องเป็นระดับ ยู อาร์ ยู อาร์ เนี่ยแล้วก็ บวกสิบแปดอะเลเวลสิบแปดปุ๊บมันก็น่าจะปลด ปลดดาวไป อ่าส่วนนี้ คือถ้าปลดมันก็จะ มันก็จะได้ค่าพวกนี้แหละแต่ตอนนี้ยัง ยังไม่รู้นะ ตัวมังกรก็จะมีแบบแตกไปอีกอัปเกรด เส้นทางดวงดาวการเกิดใหม่ก็คือการ re status ของ ของตัวมัน เส้นทางดวงดาวก็จะยัดเพิ่ม limit ของค่าพื้นฐานให้มันดีขึ้นไปอีก เออ ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างที่จะอยู่หลังๆเลยท้ายๆเลย เพราะมันโห คิดดูดิกว่าจะแบบไปถึงนั้นได้มันใช้เวลาค่อนข้างนาน ตอนนี้ถ้าเอาแบบ basic เลย ให้เลือกมังกร มาใส่ให้มันตรงสาย ก่อนจากนั้น บวกสิบสอง บวกสิบสอง R ระดับ เอส เอส อาร์ ไว้สต็อกไว้นะอันนี้คือแบบ freeze ไว้ freeze ไว้ในหน้ามังกรแต่ละอันให้หมดเลยก็คือเป็น base ที่แบบยืนยืนฐานอะยืนพื้นไว้และหลังจากนั้นอะสะสมนี่ ไอ้พวกเนี้ย เอส เอส อาร์ เพิ่ม แล้วเอามันไปทำเป็น ยู อาร์ เพราะว่าพอมันเป็น ยู อาร์ เนี่ยปัญหาต่อมาคือ เวลาเราจะอัปเกรดไอหินเนี่ยไอหินสีเนี่ยมันยากมาก มันยากมากเออแล้วมันมีเส้นทางดวงดาวอีกซึ่งเราต้องใช้ เอส เอส อาร์ อะไรก็ได้ สองตัวเข้าไปยัด ซึ่งเราก็ต้องเลือกตัวที่แบบ ไม่ได้จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่ามันเป็นของที่มันเหลือ อืม ยัดเข้าไปเพื่อเพิ่มดาวให้กับมันมันก็จะเพิ่มฐานตรงนี้คูณไป อืม ประมาณนี้อันเนี้ยส่วนของดาไคมีประมาณนี้โอ้ยเหลือแต่ก่อน อ่ะงั้นมาดูว่าผมจัดดาไคอะไรบ้างดีกว่า ดี อาร์ นะตัวแรก ตอนนี้ผม เน้นก่อนอื่นเลยเน้นเอาให้ไอเนี้ยมันครบเซตครบสีนะ ฟ้าสอง แล้วก็แดงสาม อ่าเราเห็นตัว ยู อาร์ ป่ะ ยู อาร์ มันจะมีตัวบางตัวมันมีสองสีมีสามสีป่ะในวงเนี้ยก็คือมันก็ตอนแรกอ่ะผมคิดว่า ยู อาร์ มันไปได้กับทุกสี แต่ไม่ใช่มันจะมี สีของมัน สีของมันเลยอันนี้ล็อกเลยมันมันจะไม่สุ่มสีไปนะ เออสมมติไอ้ตัวเนี้ยมีสองสี มีแบบเหลืองกับน้ำเงินอ่ามันก็จะใส่เข้าเซตได้อ่ะ อ่าประมาณนี้นะแล้วมาดูกัน ว่าผมจัดเซตอะไรบ้างก็คือ แน่นอนว่า มันก็ต้องเป็นเซตที่แบบเพิ่ม status หลักของเรา เอ็ม เอ ที เค ค่าสมดุลคิ damage เอ่อ เอช พี Defense แล้วก็ค่าป้องกันต่างๆอืม มาดู ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่ม สายใยเพิ่ม อาร์ เอส แอล เพิ่มคิเพิ่ม เอช พี ในส่วนค่า status เสริม อันนี้ก็ จะเรียกว่ายังไงอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสมันมาก ถ้าค่าสองตัวนี้มันมันมันเน้นแล้วมันหนักแล้วก็โอเคอยู่นะ อืมตัวนี้มันมันเสริมเพิ่มเติมอ่ะเออตามชื่อมันอ่ะ อันไหนที่มันแบบ มันได้มันก็ประมาณนึงมันก็ไม่ถึงกับแบบ โหมากมายอะไรขนาดนั้นอ่ะถ้าเกิดอ่ะตัวนี้ใช่ไหม อ่ะเรารีอะไรมันไม่ได้ด้วย เนี่ยมันก็จะ fix แค่เนี้ย อืมอ่ะสมมติเราอัพไปสิบสองมันก็จะ fix อยู่แค่เนี้ย แต่คือมันนี่ไงประเด็นมันมันมีอีก อันนี้ใช่ไหมดูอันนี้นะ ตัวนี้นะ แล้วดูอีกตัวหนึ่ง เห็นไหม เนี่ยมันเหมือนกันไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนกัน เดี๋ยว พูดเหมือนมันมันจะแตกต่างตรงนี้นะปึ๊บ เอ้ยมันเหมือนกันว่ะ เออ ไอ้เหี้ยกู test เลย test สดๆเลย อ่าเนี่ยอันนี้คนละสี คนละสีคนละแบบ อ่าเดี๋ยวเอาดูตัวตัวที่แบบเหมือนกันหน่อย เป็นที่สิบสองเฮ้ยมันเหมือนกันแล้วมันเท่ากันเว้ยตัวค่า status เพิ่มเติมอ่ะ ถ้างั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสมัน ไอ้ตรงเนี้ยอย่างน้อยๆอัพไว้เพื่อเพิ่ม บี อาร์ ถ้า status ไหนที่มันไม่เกี่ยวข้องอ่ะก็ปล่อยมันไม่ต้องไปซีเรียสมันโอเค งั้นมาดูต่อที่ ตัวที่ผมเซตไว้แล้วกัน ก็จะเป็นตัวนี้ ก็คือผมจะปลดล็อกสิบสองเลย ตอนแรกไม่ได้คิด เพราะว่าเอาไปทำ ยู อาร์ แล้วก็ย่อยหินไปทั้งหมดเออไอคิดว่าเออมันมีอันที่น่าสนใจ อย่าง อี เอ็กซ์ ตัวเนี้ยเห็นปะมันมี โอกาส critical อ่ะอันนี้คือ critical สามเปอร์อ่ะ เออมันก็ค่อนข้างโอเค ดีอยู่ระดับหนึ่ง เออ อ่ะอันนี้ก็เพิ่ม อันนี้เป็น เพิ่มค่าความสมดุล อ่ะอันนี้ ยู อาร์ ไม่ต้องไปดูมันแล้วกันขอที่มันเป็น status เพิ่มเติมอ่ะ ค่อยค่อยไปทำที่หลัง อืมเนี่ยเห็นปะเป็น เอ็ม เอ ที เค หลักซึ่ง เอ็ม เอ ที เค กูอยู่ไหน เห็นไหม ติดตั้งจะเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค ไปเลย อ่ะมันอาจจะยังไม่ใช่ตรงนี้ไงมันอาจจะลึกเข้าไปอีกอ่าแต่ก็เห็นปะ เนี่ยมี quest มีอะไรก็มีค่า status อประมาณนี้ อ่ะ มังกร อืมตัวแรกนะฮะเป็นค่า status ความสมดุล เออมีตัวแทนไหมตัวแทน เอ็ม เอ ที เค เนี่ยตัวนี้เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค เลยนะ มีอินด้วยนะ เอ้ยเพิ่มคีนะตัวคูณนะคี damage นะ เออดีนะเนี่ยอันเนี้ย เอาเดี๋ยวเอามาเทียบ เนี่ยโอเคอยู่นะ แต่พลังยังน้อยอยู่เพราะเราไม่ได้ตีบวกมันเลย เออ ลองไหมลองบวกไหม มันใส่ซ้ำกันได้ปะ อืม เนี่ยก็คือว่ามันยังไม่ได้เซตไง เราต้องมาเซตอีกทีแล้วก็ M อ่า เอ ที เค ทุกประเภทเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ ปรับปรุงอาวุธของคุณเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม อ่าบางอันนั้นคำแปลก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ อ่าประมาณนี้ อ่า U U R ยู อาร์ ก็ อันไหนแบบเพิ่มก็ใส่ไปก่อน ขอแบบค่า บี อาร์ เยอะ เพราะตอนแรกจะดูแบบอะไรหลายอย่างไง นี่ก็แบบ แต้ม ค่าแต้ม ปึ๊บ เอ็ม เอ ที เค เป็นหลัก อ่าโอเคอ่าอันนี้ดูไปแล้ว อ่ะ คอนูเหล็ก คอนูเล็ก ตัวนี้ อี เอ็กซ์ พี เอ ที เค เฮ้ย พี เอ ที เค เว้ย เออมันเป็น พี เอ ที เค เว้ยแต่ว่า บี อาร์ มันเยอะยังไม่ได้หาตัวแทนไง แต่เคยเห็นปะเพิ่มคีเพิ่ม เอช พี เอาไปก่อน อ่าตรงเนี้ยก็แบบไม่ได้มีอะไรหวือหวา ใส่ไปก่อนเออเพราะมันไม่มีไง บางทีคือเกมมันแจกเยอะจริงแบบ เอส เอส อาร์ ได้ง่ายเลยก็คือมันแจกไปนู่นนี่นั่นโคตรเยอะ คือ คือเยอะอะคือได้เลือกอะแต่แต่ถ้าเกิดรู้ก่อนอะดีดีกว่า ดีกว่ายังไม่รู้ไงเออ เออคิดดีๆค่อยๆคิดค่อยๆเลือกมีเวลา อ่ะดูตัวนี้ เอ็ม เอ ที เค ใช้ได้สองแปด อ่านี่สูตรอาหารก็จะปลดล็อกไปเพิ่มตัวคูณนี่อีก ตัวนี้ใช้ได้เลย ค่าสมดุล โอเคอยู่ โอ้อันนี้อันนี้ปลดไปละอันนี้เป็นสมดุล โอ้การเอาชีวิตรอดมีเอาชีวิตรอดสมดุล เอ ที เค แล้วก็ เอ ที เค ทุกประเภท สมดุล เลือกไปก่อนเพราะบางทีแบบ สีด้วยเป็นเพราะสีด้วยเราก็ยังหาแบบตัวอื่นมาแทนไม่ได้ อ่าเดี๋ยว ตัวนี้ เอ็ม เอ ที เค โอ้อันนี้โอเค อันนี้ต้องอะไรเนี่ยอัปเกรดอาวุธพอสีม่วง ทั้งหมดถึงสิบห้าได้แล้วแต่ค่อยไปไล่ทำคือมันไต่ระดับอัพไปเรื่อยๆเราแบบไม่ได้โฟกัสที่ที่เราจะทำตรงนี้โดยเฉพาะไงคือเราดันทุกอย่างในในตัวอยู่แล้วไอ้ตัวนี้มันเหมือนเป็น โบนัสไป อืม อี เอ็กซ์ อ่ะได้ยากเพราะเพราะไอ้ใบที่ถุงขนมมันอ่ะอันเนี้ยมันมันได้มาน้อยกว่า แต่มันก็ยังได้ไงเออยังได้ถึงได้น้อยมันก็ยังได้ อ่ะเดี๋ยวขอมาดูอันนี้หน่อย ว่ามันเหมือนจะใส่ตัวซ้ำกันได้นะเดี๋ยว แทนที่ เอ้ยไม่ได้วะ ไม่ได้วะเวอร์เลย ไม่ได้มันใส่ตัวซ้ำกันไม่ได้มันจะแทนที่กันไปเลย อ่ะ แต่ถ้าเป็นคนคนละมังกรมันจะใส่ได้ โอเคอันนี้ก็ต้องเลือกเลือกดีๆ เลือกดีๆอีกทีนึงเออมันใส่ซ้ำกันไม่ได้ใน ในมังกรตัวหนึ่งใส่ใส่มังกรย่อยเข้าไปอีกซ้ำกันไม่ได้ อ่าไล่ดู นี่ พี เอ ที เค แล้วมันได้ค่าสอง status ได้ เอ ที เค มา เอ่อได้ เอ ที อาร์ มา อืม เอาตัวนี้โอเคสมดุล อืมเพิ่มป้องกันเป็นหลักโอเคอยู่นะตัวนี้ก็ดีอยู่ ตัวนี้สมดุล เออตัวนี้ก็สมดุล ผมน่าจะสแกนไปแบบบ้างแล้วเออ เออมี พลังกระหน่ำยิงอันนี้น่าจะได้คี ก็ก็โอเคนะ คีคีดาอย่างเงี้ยน่าน่าสนอยู่ ผมน่าจะสแกนไปบ้างระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไอใบอ่ะผมมาเปิดมันก็เอามาดัน ยู อาร์ อีกแล้วมันก็เสียมังกรไปเยอะ จนแบบเอ้ยไม่รู้ว่าแบบมันละเอียดมันเยอะขนาดนี้ ก็เลยคิดว่าอืมพลาดพลาดไปว่ะ พลาดไปเยอะ โอเคแต่แต่ตอนนี้ยังทันยังทัน แต่ว่ายังทันกลับมามายังทันเพราะว่าโหเกมมันแจกเยอะ ค่าความสมดุล แบบ ปลดล็อกสีม่วง ค่าคี เอ็ม เอ ที เค โอเคนะประมาณนี้ ได้ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆแบบ ไปปรับ อ่ะอันนี้ พี เอ ที เค เป็นหลักแต่ดูที่มันได้มา ดูได้ดิดูที่มันได้ดิ แค่มันได้ดีจังวะ เออมันจะมีอันนี้เออสายใยสายใยมันจะเพิ่ม เอ ที เค ไงเป็นหลัก อันนี้มันก็ได้มาแบบ เขาเรียกว่าอะไร เอ็ม เอ ที เค เพิ่ม เพิ่มตอนหนึ่งมั้ง ถ้าที่ดูเมื่อกี้นะก็คือ อิน หนึ่ง เอ ที เค หนึ่ง เอ่อ เอ็ม เอ ที เค หนึ่ง พี เอ ที เค หนึ่ง ตอนหนึ่งมั้งอืม ก็ก็ถั่วๆไปแต่ถ้ามันเป็นสาย พี เอ ที เค มันก็จะ เน้นกว่า สายกายภาพมันจะเน้นกว่า ก็คือเรียกเรียกได้ว่ามันมันยังไม่มีอะไรมาแทนก็เลยแบบใส่ไปก่อนตอนนั้นแต่ตอนนี้เพิ่งไป ไปสุ่มมาใหม่ สิบสองโลมั้งก็น่าจะ พอมีตัวเอามา ยัดแทนได้บ้างต้องสแกนดูที ดุลก็จะประมาณนี้เนาะ เอ็ม เอ ที เค สมดุล เอ่อแล้วก็เป็นพวกกระหน่ำยิง อืม ก็ก็เลือกดูให้มันตรงกับสายเราถ้าเราเป็นแบบสายที่แบบเน้น damage หนักๆไปเลยก็ ก็ยัด damage ไปเลยหนักๆแบบยิงทีให้ล้มเออคมๆล้มได้พอ แต่ก็นั่นแหละเราต้องมาไล่ดูมังกรของเราไง ก็ประมาณนี้ครับก็ไม่น่ามีอะไรละ มีมังกร อี เอ็กซ์ ค่อนข้างยากครับ อี เอ็กซ์ ที่จะแบบ แปลงก็ก็ยากไปอีก เพราะแบบใบที่เราจะได้มันค่อนข้างยากอยู่แล้วอะ เนี่ยเราก็ต้องโอ้โห เยอะอะ มันเยอะโอเค ประมาณนี้ ในเรื่องของ ดาไคล โอเคไม่ไม่น่ามีอะไรละ อืมเรามาดูบันทึกดิบันทึกดาไคล อืม ตอนนี้ก็ ก็ปลดเกือบจะหมดแล้ว อี เอ็กซ์ ผมข้ามๆไปนะไม่ไม่ได้สนใจแต่ว่า ก็อยากได้แหละแต่ว่ามันมันยากเออ แต่ถ้าแบบตัวทั่วทั่วไปอ่ะ มันก็เหลือแค่ เหลือแค่อันเนี้ยแหละสีน้ำเงิน สี่ตัวมั้ง หนึ่งสองสามสี่ เออสี่ตัว อืม โอ้ย อ่าสี่ตัวนี้ได้หมดละ แล้วก็ อี เอ็กซ์ อีกบาน วันนี้เมตาบอฟอีกยาวไกลฮะ ยู อาร์ โอเค ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ สำหรับ ดาไคนะครับ ระบบอัญเชิญและก็มังกรของเรา โอเค ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สรุปแล้วรู้เมื่อกี้ พลาดหรือยัง